โอเคค่ะ สวัสดีนะคะม.1/3 ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อยอดในหัวข้อที่2นะคะบทสุดท้ายนะคะ เรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ เมื่อวานเราพูดถึงการเรื่องคำถามทางสถิตินะคะนักเรียนค่ะนักเรียนจำได้ไหมคำถามทางสถิติประกอบด้วยกี่องค์ประกอบด้วยกันคะ คำถามทางสถิติประกอบด้วยกี่องค์ประกอบคะ ทวนหน่อยทวนหน่อยก่อนจะไปอันใหม่ทวนนิดนึง ช่วยตอบหน่อยค่ะ มีกี่องค์ประกอบคะนักเรียนคะ คำถามทางสถิติลูก จำได้ไหมกี่องค์ประกอบ3องค์ประกอบโอเคยอดเยี่ยมมากนะคะพิชยธิดาตอบมาถูกต้องนะคะองค์ประกอบแรกก็คือ1จะต้องมีสิ่งหรือมีเรื่องที่เราศึกษาใช่ไหมคะ2คืออะไรคะ2คือ กลุ่ม บุคคลหรือเรื่องที่เราศึกษาจะต้องมีความหลากหลายนะคะต้องมีความหลากหลาย3คาดการผลลัพธ์ที่ได้นะคะผลลัพธ์ที่ได้มันจะต้องมีความแตกต่างกันนะคะมี3องค์ประกอบด้วยกันนะคะของเมื่อวานวันนี้เราจะมาต่อยอด คุณครูฝากอ่านแล้วนะเมื่อวานให้นักเรียนทำความเข้าใจในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยไม่ทราบว่าวันนี้หัวข้อเรื่องนี้มีใครอ่านมาล่วงหน้าทำความเข้าใจมาล่วงหน้าแล้วบ้าง โอเคไหมคะนักเรียนคะ ตอบคำถามครูคุณครูขออนุญาตเช็คชื่อในระบบด้วยนะคะนักเรียนพิมพ์หนึ่งให้ครูหมายความว่านักเรียนอ่านเนื้อหาที่คุณครูมอบหมายไปแล้วเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลยังไม่ได้อ่านมา กด0อ่านมาแล้วกด1ค่ะ1กับ0ให้คุณครูค่ะในช่องแชทเนี่ยในช่องมิดตรงเนี้ยนะคะแชทตรงเนี้ย ตอบมาแล้วนะคะเมธิตาธนจิรายังไม่ได้อ่านกันมาเลยนะคะส่วนใหญ่ เอาตามจริงนะเอาตามจริงนะถามจริงความจริงดูมาบ้างหรือยังนักเรียนคะถ้านักเรียนอยากที่จะเก่งอยากจะรู้เรื่องจริงต้องศึกษามาล่วงหน้าก่อนนะคะถ้าเป็นไปได้หาเวลาจัดสรรนะคะดูอย่างน้อยผ่านหูผ่านตามาสักรอบนึงนะคะแล้วนักเรียนจะเก็ตนะนักเรียนนะ โอเคนะคะ โอ้ยังไม่อ่านมาเลยที่รัก ของคุณครูมีสักคนไหมเนี่ย รออยู่รออยู่อ้าวเมคาทำไมกดบ่อยจัง คำตอบเมคาคนเดียวเต็มห้องแล้วเนี่ยอ่ะกินไข่กันทั้งห้องอีกแล้วห้องนี้อ่ะไม่เป็นไรนะคะนักเรียนค่ะ ถ้าอยากเรียนเก่งเรียนอะไรไปนักเรียนหาเวลาจัดสรรสรุปเนื้อหาสาระก่อนนะคุณครูสอนอะไรไปวันนี้สรุปย่อลงหน่อยนะคะได้ concept ได้หลักคิดอะไรบ้างสรุปเป็นสมุดทำสมุดโน้ตของตัวเองไว้อ่านทบทวนนะวันนี้เรียนอะไรไป หรือเราก็ทำที่ว่ามันรวบรวมเรื่องที่เราเรียนกันนะคะแล้วก็มีก่อนที่เราจะเรียนอ่ะเราควรที่จะอ่านผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะแล้วมาฟังครูอีกรอบหนึ่งมันจะเข้าใจนักเรียนมันจะเข้าใจนะคะจริงหัวข้อเรื่องนี้ง่ายๆหรือไม่มีอะไรมากซับซ้อนไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะมันง่ายๆนะคะถ้าเราทำความเข้าใจนิดหนึ่งเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนการเก็บรวบรวมข้อมูลนี่เป็นกระบวนการในทางสถิตินะคะก่อนที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรสร้างคำถามทางสถิติขึ้นมาก่อนพอเราได้คำถามเราต้องการที่จะหาคำตอบหาคำตอบเราก็ไปผ่านกระบวนการทางสถิตินะคะเนาะเนี่ยขั้นแรกเราก็ต้องมาเก็บรวบรวมข้อมูลก่อน ทีนี้ การเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นมันมีแบบไหนบ้างนะคะโดยทั่วๆไปนักเรียนการเก็บรวบรวมข้อมูลในทางสถิตินะคะเนี่ยโดยทั่วไปตรงเนี้ย เราจะเก็บมีวิธีการนะวิธีการต่างๆนะคะได้แก่นักเรียนเนี่ยการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เราอาจจะเก็บจากการทดลองนะคะจากการสำรวจจากการสังเกต โอเคไหมคะเนี่ยเก็บจากการทดลองจากการสังเกตนะคะจากการสำรวจซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราต้องการ จะค้นหานะมันขึ้นอยู่กับคำถามของเราว่าเราอยากรู้อะไรถูกไหมคะ เหมือนสมมุติว่าคุณถ้าเป็นคุณครูคุณครูอยากรู้ว่าเนื้อหาที่คุณครูสอนไปนักเรียนรู้เรื่องเข้าใจไหมคุณครูอาจจะเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลครูจะรวบรวมข้อมูลจากไหนคะนักเรียนว่า ถึงจะสามารถบอกได้ว่านักเรียนมีความรู้มากหรือน้อยจากเรื่องที่คุณครูสอนนักเรียนไปนักเรียนว่าคุณครูจะรู้ได้ยังไง คุณครูเก็บรวบรวมข้อมูลจากไหนคะถ้าเป็นตัวครูเนี่ยอะง่ายๆเนี่ยแบบเหมือนชีวิตประจำวันเราเลยเนี่ยถามนักเรียนอะนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วคุณครูอยากรู้ว่านักเรียน เรียนแล้วรู้เรื่องของครูมากน้อยแค่ไหนคุณครูเก็บรวบรวมข้อมูลจากการทำอะไรคะ จากการให้นักเรียนทำอะไรหรือว่าคุณครูทำอะไรกับนักเรียน Hello จากการ ยอดเยี่ยม กระเทียมเจียว ฉัตรมงคลบอกว่า ให้แบบทดสอบพิชยะบอกการทดสอบยอดเยี่ยมค่ะถูกต้องนะคะทำได้จากการทดสอบเนี่ยนี่คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับคำถามนะว่าเราต้องการทราบอะไรถูกไหมคะเยี่ยมโอเค เพิ่มตรงนี้อาจจะเพิ่มเติมเป็นการทดสอบ ได้อย่างเงี้ยถ้าเราต้องการรู้ของเรื่องของการสอบแต่โดยทั่วไปค่ะโดยทั่วไปในการเก็บรวบรวมข้อมูลทางสถิตินะ เราจะใช้การทดลอง การสำรวจการสังเกตโดยทั่วๆไปนะคะเพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลเอาไปต่อยอดนะคะแต่ว่าไอการทดสอบมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โอเค มีสถานการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้เรียนจ๋าสถานการณ์การปรับปรุงจราจรภายในโรงเรียน เขียนนะมีสถานการณ์นะสถานการณ์ตรงนี้เป็นสถานการณ์เพื่อที่จะปรับปรุงการจราจรภายในโรงเรียนนะคะอุดมค่ะอุดมรักชื่ออุดมรักเขาเป็นประธานนักเรียนนะคะโรงเรียนคณิตพัฒนาเขาสนใจเกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนเพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปเสนอให้โรงเรียนเป็นแนวทางในการเนี่ยเพื่อปรับปรุงการจราจรภายในโรงเรียนเขาจึงตั้งคำถามโรงเรียนจ๋าตั้งคำถามตรงนี้ว่า นักเรียนโรงเรียนคณิตพัฒนาเนี่ยเดินทางมาเรียนอย่างไรเห็นไหมคะเริ่มจากการตั้งคำถาม เนี่ยตั้งคำถามนักเรียนโรงเรียนคณิตพัฒนาเดินทางมาเรียนอย่างไรจากคำถามทางสถิติเนี้ยเขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลถ้าอยากรู้ว่านักเรียนมาโรงเรียนยังไงอ่ะมันต้องมีการเก็บนะเก็บรวบรวมข้อมูลจะเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะคะข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาสามารถใช้การสังเกตใช้การสอบถามแล้วก็มีการจดบันทึกนะสังเกตแล้วก็สอบถามสังเกตหรือสอบถามนะคะเลือกใช้อันนี้ก็ได้1ใช้การสังเกตก็ได้หรืออันที่2ใช้การสอบถามก็ได้แล้วก็มีการจดบันทึกไว้โอเคนะคะโดยอาจจะใช้แบบบันทึกเนี่ยถ้าสังเกตก็ใช้แบบบันทึกการสังเกตนะคะถ้าใช้การสอบถามก็ใช้แบบสอบถามช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะมันจะสอดคล้องกับวิธีการใช้การสังเกตก็มีแบบบันทึกการสังเกตถ้าใช้การสอบถามก็ใช้แบบสอบถามช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลเห็นมันสอดคล้องกับวิธีการโอเคนะเนี่ย เป็นตัวอย่างดูตัวอย่างต่ออันนี้เป็นตัวอย่างแบบบันทึกการสังเกตค่ะการสังเกตนี่คือนักเรียนเราต้องไปที่สถานที่จริงนะคะไปสังเกตเพราะมันนั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงเรียนหน้าประตูโรงเรียนแล้วก็สังเกตค่ะสังเกตการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ ก็ทำตารางวิธีที่ 1 2 3 4 5 7 8 9 ไล่ไปการเดินทางมาแบบไหนบ้างรถยนต์ส่วนบุคคลรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลรถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนโดยสารประจำทางรถจักรยานยนต์รับจ้างรถจักรยานยนต์เดินมาหรืออื่นๆนอกเหนือจากนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นจำนวนนักเรียนเข้ามาติ๊กอาจจะพอเห็นหนึ่งคนมีผู้ปกครองขี่รถยนต์มาส่งก็ขีดหนึ่งผู้ปกครองขี่จักรยานยนต์มาส่งปุ๊บคนที่3มาขี่จักรยานมาส่งแบบนี้ค่ะ รถใช้รถโรงเรียน รถประจำทางเนี่ย checklist อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ยเป็นตัวอย่างการ checklist คือไปนั่งเฝ้านะคะนั่งโรงเรียนแล้วก็สังเกตมีมาส่งแบบไหนเดินมาแบบนี้ค่ะ โอเคไหมคะเนี่ยนี่คือสังเกต นี่เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างเฉยๆนอก guideline หรือ ถ้าเราใช้แบบสอบถามใช้แบบสอบถามนี่คือเราทำเป็นเอกสารทำพิมพ์ แล้วก็ให้นักเรียนตอบนะคะให้เนี่ยระบุเพียงหนึ่งวิธีที่นักเรียนใช้เดินทางส่วนใหญ่นะคะที่เดินทางมาโรงเรียนก็เอาไปแจกเลยแจกนักเรียนทุกคนเลยก็ได้นะคะหรือจะสุ่มแจกแล้วแต่นะคะว่าจะเอาประชากรเอากลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่ยังไงเนี่ยแล้วก็เก็บรวบรวมมาก็มาเป็นตัวแทนของโรงเรียนได้นะคะว่านักเรียนที่เอามาก็ถ้าเกิดว่านักเรียน นักเรียนอาจจะเดินทางมาหลายวิธีการก็ได้นะคนหนึ่งแต่ว่าที่ใช้บ่อยเอาที่ใช้บ่อยถ้าปกติแล้วเดินทางโดยรถยนต์ประจำทางเลยเนี่ยก็ตรงนี้อาจจะมีบางวันที่ผู้ปกครองมาส่งก็ไม่ต้องหรือบางวันอาจจะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเอาที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ติ๊กเช็คแล้วก็นับแต่ละคนมาแล้วเรานักเรียนก็ต้องมาทำ checklist แบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่าส่วนใหญ่ มา รถยนต์แบบไหนใช้เดินทางมาแบบไหนก็มา checklist ด้วยอีกทีหนึ่งแต่ว่านี่แจกแบบสอบถามไปแล้วก็เราก็เก็บรวบรวมมาแล้วก็มาทำ checklist อีกทีหนึ่งเราก็จะได้ข้อมูลนะคะแล้วเราก็ ไปนำเสนอฝ่ายบริหารได้เนี่ยของคนนี้นะคะของประธานนักเรียนคนนี้เคลียร์ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างสถานการณ์ เคลียร์ไหมนักเรียนคะพอมองเห็นภาพออกไหมคะในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลใครรู้เรื่องใครเข้าใจที่คุณครูอธิบายพอมองเห็นภาพในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากสถานการณ์ ประธานนักเรียนคนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันยกมือผ่านคุณครูเข้าใจรู้เรื่อง โอเคขอบคุณค่ะ get นะ get นะได้นะโอเคค่ะ ผ่านนะคะโอเค thank you โอเคคุณครูต่อนะถ้างั้นคุณครูไปต่อนักเรียนจ๋า โอเคค่ะทีนี้ มาดูตัวอย่างเรียนเมื่อกี้เป็นตัวอย่างสถานการณ์ทีนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อตอบคำถามทางสถิตินะคะนักเรียน เราเรียนเนื้อหาเรื่องนี้เราเรียนเรื่องสถิตินะคะนักเรียนจะได้ทำการ ทำ เขาเรียกอะไรไปเก็บข้อมูลนักเรียนจะได้สร้างคำถามของนักเรียนเองนะคำถามทางสถิตินักเรียนจะได้ไปเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนจะได้นำเสนอข้อมูลได้แปลความหมายข้อมูลนักเรียนจะได้ทำทุกอย่างหมดเลยนะคะในหัวข้อนี้นะคุณครูจะให้ทำนะคะในพอเรียนเรื่องนี้นะคะแล้วนักเรียนได้เอาประยุกต์เอาหน่วยที่3เรื่องอัตราส่วนส่วนร้อยละมาปรับใช้ด้วยนะคะ นำเสนอนะที่คุณครูบอกให้เป็นงานกลุ่มนะคะนักเรียนจะได้ทำจริงๆนะคะตั้งแต่ตั้งคำถามเลย นะคะแต่อันนี้เราเรียนเนื้อหาองค์ความรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะคะมันเป็นเรื่องง่ายลูกมันเป็นเรื่องง่ายทำได้เรียนรู้ได้นะคะอ่ะวันนี้เป็นตัวอย่างคำถามแรกลูกคำถามที่1คำถามทางสถิตินะอย่าลืมนะมันมี3องค์ประกอบด้วยกันนะคะศึกษาเรื่องอะไรกลุ่มคนหรือบุคหรือสิ่งของที่ศึกษามีความหลากหลายคาดการผลลัพธ์ที่ได้ว่ามันมีความแตกต่างกันเนี่ย3ประเด็นนี้นะคะอ่ะคำถามแรกเครื่องดื่มร้านน้ำเย็นที่ลูกค้าชื่นชอบคือเครื่องดื่มชนิดใดอ่ะคำถามก็คืออยากจะรู้ว่า เนี่ยมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งอ่ะชื่อร้านน้ำเย็นร้านน้ำเย็นเขาขายเครื่องดื่ม โอเคนะเขาอยากจะรู้ว่าลูกค้านั้นชื่นชอบเครื่องดื่มชนิดใดเนี่ยถามพออยากรู้แบบนี้พอรู้ว่าลูกค้าชื่นชอบชนิดใดก็จะได้เอาเครื่องดื่มชนิดนั้นมาขายเยอะๆนะคะแต่ถามต้องแล้วอันอื่นไม่ขายเลยได้ไหมไม่ขายก็ไม่ควรนะเพราะคนอื่นบางคนเขาก็อาจจะอยากกินอย่างอื่นแต่ว่าส่วนใหญ่อันไหนถ้าอันไหนมีลูกค้าซื้อต้องการซื้อเยอะก็เพิ่มปริมาณเยอะมันก็จะขายได้นะคะไม่ใช่ว่าพอลูกค้าอยากได้เราไม่มีเราก็ขายไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรามีขายเราก็ได้กำไรเยอะถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราขายอย่างเดียวลูกค้าคนอื่นมันก็อาจจะมีบ้างที่คนอื่นที่เขาต้องการแบบอื่นเราก็อดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอามาตอบสนองเนี่ยตรงนี้จะได้ขายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะวิธีการตรงนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลทำได้ด้วยการสำรวจนักเรียนจ๋าถ้าต้องการทราบว่าเครื่องดื่มร้านนี้ ลูกค้าชื่นชอบอะไรเราอาจทำได้โดยการสำรวจ การสำรวจเราก็จะใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือนะเห็นไหมคะสอดคล้องกันหน่อยคะ การสำรวจอันไหนเยอะสำรวจอันไหนมากอันไหนน้อยเนี่ย ด้วยการสำรวจการสำรวจในที่นี้ใช้แบบสอบถาม นะคะ สำรวจโดยใช้แบบสอบถามนะคะหรือใช้การสังเกตก็ได้มี2แบบแบบที่1สำรวจใช้แบบสอบถามเป็นแบบ เป็นเครื่องมือ แบบที่2ใช้การสังเกตถ้าใช้การสังเกตก็อาจจะจดบันทึกเนี่ยนะคะจดบันทึกมานั่งเฝ้าโอ้ลูกค้าเข้ามาคนแรกซื้อเครื่องดื่มอะไรจดบันทึกที่ขายได้หรือว่ามีรายการเครื่องดื่มในร้านหมดเลยแล้วก็มา checklist ติ๊กเอาก็ได้นะคะบันทึกคนที่1ซื้ออะไรคนที่2ซื้ออะไรคนที่3ซื้ออะไรไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็มาสรุปรวมเนี่ยอันนี้ก็คือตอบคำถามเครื่องดื่มร้านน้ำเย็นที่ลูกค้าชื่นชอบคือเครื่องดื่มชนิดใดโอเคนะ อ่ะจากนั้นร้านที่2คำถามที่2ค่ะ คำถามที่2ค่ะต้องการทราบว่าปริมาณแสงแดดค่ะมีผลต่ออัตราการเจริญเติบโตของต้นถั่วหรือไม่นะคะปริมาณแสงแดดอยากรู้ว่าแสงแดดมีผลกับการเติบโตไหมเติบโตของต้นถั่วเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้วิธีการเก็บรวบรวมตรงนี้ค่ะทำได้ด้วยการทดลองนะการทดลองในที่นี้มันก็ต้องมีการบันทึกความสูงของต้นถั่วนะคะแต่ละต้นที่ได้รับแสงแดดที่แตกต่างกันเอาไปไว้ในแสงแดดสลัวสลัวมืดเลยก็ได้สลัวสลัวแสงแดดปานกลางแสงแดดแดดมากๆแดดจ้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทดลองเนี่ยนี่คือวิธีการทดลองถูกไหมคะอันนี้แสงแดดมีผลกับต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วไหม นะคะหรืออีกแบบหนึ่งคือเนี่ยเราศึกษาจากผลการทดลองของคนอื่นไม่ต้องทดลองเองนะคะศึกษาจากการทดลองของคนอื่นมีคนอื่นเขาทดลองมาแล้วเราก็ไปเอาข้อมูลมาแล้วก็ตอบได้เลย นะเลือกได้นะคะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเราวิธีในคำถามของเราเรามีวิธีการทำได้ มากกว่าหนึ่งแบบนะเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะแบบไหนก็ได้เนาะแล้วแต่เราเนาะคำถามที่3ค่ะคำถามที่3ความพึงพอใจ ความพึงพอใจต่อการใช้ระบบสารสนเทศของโรงเรียนเป็นอย่างไรอยากรู้ว่าผู้ใช้บริการระบบสารสนเทศของโรงเรียนเขาชอบเขาไม่ชอบหรือเขาชอบระดับไหนนะคะวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลทำได้ด้วยการสำรวจนะคะ ทำได้ด้วยการสำรวจการสำรวจในที่นี้ใช้การสัมภาษณ์หรือใช้แบบสอบถาม นะคะในการสำรวจเนี่ยการสำรวจใช้การสัมภาษณ์ก็ได้นะหรือใช้การใช้แบบสอบถามก็ได้ นะคะสำรวจนะว่าเขามึงระดับความพึงพอใจแค่ไหนโอเคนะคะพอมองภาพออกไหม คำถามที่4ตัวอย่างคำถามที่4จำนวนต้องการทราบว่าจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดของโรงเรียนแต่ละเดือนเป็นอย่างไรอยากรู้ว่าคนที่มาใช้บริการห้องสมุดในโรงเรียนแต่ละเดือนผู้ใช้บริการห้องสมุด จำนวนคนใช้อยากรู้ว่ามีคนมาใช้บริการ เดือนมกราคมกุมภามีนามีคนมาใช้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีการเก็บรวบรวมการเก็บรวบรวมทำได้โดยการหนึ่งเนี่ย ไปเนี่ยใช้ข้อมูลที่บรรณารักษ์เก็บรวบรวมไว้แล้วโอเคไหมคะหรืออันนี้วิธีแรกเนี่ย ขอข้อมูลบรรณารักษ์ ไปถามได้เลยเดือนนี้มีคนใช้บริการเท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่เนี่ยเขาเก็บข้อมูลไว้แล้วเราไม่ต้องไปเก็บเองเราไปขอเข้ามาหรือเราจะใช้การสังเกตนะเราก็นับจากจำนวนผู้ใช้บริการนะคะโดยตรงไปนั่งเฝ้า ใช้เวลาสัก1สัปดาห์หรือว่าสัก2สัปดาห์เป็นตัวแทนนะคะมาหาค่าเฉลี่ยสรุปว่าคนมาใช้บริการเท่าไหร่หรือเนี่ยถ้าเราต้องการจะหาข้อมูลแต่ละเดือนเงี้ยเราก็ไปนั่งเฝ้าแต่ละเดือนเลยเนี่ยนี่เราเก็บข้อมูลดิบจริงๆแบบนั้นเองได้นะคะจะเห็นว่าเราจะมีวิธีการเลือกในการที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเรามีวิธีการเลือกนะคะถ้าเราเลือกข้อมูลที่เราทำเอง เริ่มทำเองตั้งแต่ต้นเลย เขาเรียกข้อมูลเก็บการเก็บรวบรวมมาจากแหล่งนั้นนะแหล่งที่เราหาข้อมูลเริ่มต้นเราเรียกว่าเป็นแหล่งปฐมภูมิแต่ถ้าเราไปนำข้อมูลจากการที่มีคนอื่นเขาสำรวจไว้แล้วเก็บรวบรวมไว้แล้วแล้วเราเอาข้อมูลเขามาใช้เลย เราเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นทุติยภูมินะคะนักเรียนมันไปขอบรรณาข้อมูลจากบรรณารักษ์ที่รวบรวมไว้แล้วเนี่ยเป็นข้อมูลทุติยภูมิ เคลียร์ไหมคะนักเรียนคะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะตัวอย่าง เป็นตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อตอบคำถามทางสถิติ พอได้ไหมคะ รู้เรื่องไหมพอเข้าใจไหมคะตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลพอจะมองออกอ่ะใครพอมองออกยกมือขออีกรอบนึงได้ค่ะพอรู้เรื่อง มองเห็นภาพและเข้าใจแล้วโอ้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะได้รวบรวมไปทำอะไรแต่ว่าผู้ไปทำจริงๆแต่ว่าก่อนจะไปทำต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะต้องตอบให้คำถามทางสถิติแบบนี้ จะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบใดนะคะนักเรียนค่ะ ทีนี้จริงๆแล้วนักเรียนมีคะมีงานให้นักเรียนทำนะคะนักเรียน เนี่ยแบบฝึกหัด 4.2 ลูก มีข้อ1ใหญ่กับข้อ2ใหญ่แค่นี้แหละค่ะข้อ1ใหญ่ให้บอกให้ระบุวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ของคำถามทางสถิติในแต่ละข้อต่อไปนี้เนี่ยมีคำถามที่ให้มาทั้งหมดนี้นี่คือคำถามทางสถิตินะคะนักเรียนค่ะ ตรงนี้คือคำถามทางสถิตินะเนี่ย1 ถึง 5เราจะตอบคำถามพวกนี้เราจะใช้วิธีการ เก็บรวบรวมเนี่ยการเก็บตรงนี้ให้ระบุวิธีการเก็บเรียนดูตัวอย่างได้จากหน้านี้เลยนะคะหน้า190เนี่ยเป็นตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะหน้านี้ที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้แหละค่ะสามารถไปทบทวนไปดูอีกทีนึงแล้วเราก็มาเลือกมาลองดูนะเอ๊ะคำถามนี้เราควรที่จะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนนะคะส่วนข้อ2เนี่ยอันนี้เขาเป็นโพลนะคะเป็นโพลเนี่ยให้นักเรียนทำความเข้าใจศึกษาตรงนี้ก่อนแล้วถ้านักเรียนเป็นผู้ทำโพล นักเรียนจะตั้งคำถามเพื่อจะตอบคำถามนี้ยังไงเนี่ย ตั้งคำถามแล้วก็ บอกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยนะคะฝากไป2ข้อใหญ่ นี่คะคาบนี้เราหมดกี่โมงลูก ฮัลโหล นักเรียนจ๋าคาบนี้หมดเท่าไหร่ลูก 9:50 ไหมถ้าคุณครูจำไม่ผิด ใช่ไหมคะลูก 1/3 ยังอยู่
9:50ครับ
9:50 เนาะนั่นแหละโอเคว่าจะสอนต่อแต่ก็เกรงใจอยู่ เดี๋ยวคุณครูก็จะปล่อยให้เรียนไปพักนะคะถ้างั้นก็ฝากกันบ้านฝากงานไว้เท่านี้นะจุด2เดี๋ยวพรุ่ง
ครูครับ
นี้มาต่อยอดอีกทีนึง
อาจารย์ดวงครับ
ครับว่าไงครับ
ส่งเข้าไปในไหนแล้วฮะ
ทวี
ส่งไปใน ที่ครูให้ทำอะครับส่งเข้าไปในไหนฮะผมแคปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเยี่ยมมากครับเดี๋ยวคุณครูเช็ค ค่ะเลขที่4ส่งแล้วใช่ไหมคะปกติใช่ไหมลูก
ครับครับผ่านครับ
โอเคทองคำเมื่อกี้เหมือนเห็นทองคำเข้ามาทองคำไปทำแล้วยังครับ ฮัลโหลทองคำจ๋า ทองคำทำให้คุณครูยังครับ
นี่ฮะ ครับ
ทองคำทำหรือยังเอ่ย อ๋อทวีศักดิ์ถ้าทำแล้วเราเรียนส่งไปในห้องรวมของเราพรพวิทย์มาครับพรพวิทย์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 ส่งแล้วโอเคได้ครับโอเคอ่ะ คุณเมื่อกี้คุณครูทวงคนที่ยังไม่ได้ส่งแบบประเมินนะคะแบบประเมิน ATK อะค่ะลูกรบกวนด่วนนะต้องส่งข้อมูลให้อาจารย์ ให้โรงเรียนด่วนนะคะฝากนะใครยังไม่ส่งสรุปว่าเลขที่39มาหรือยัง เลขที่22เข้ามาหรือยังคะ ยังนะ เหลือเลขที่5ทองคำเลขที่6บัณฑิตนะลูกนะยังไม่ได้กรอกข้อมูลนะฝากนะคุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะเรียนขาแล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะฝากกันบ้านต่อลูกไปทำต่อนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ครูครับพรุ่งนี้วันเสาร์ครับ
โอ้ยขอโทษอาทิตย์หน้าลูกอาทิตย์หน้า ห้องเลขคี่มาเรียนก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเลขคี่มาเรียนและเลขคู่ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะโอเคค่ะแล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้าหรือวันจันทร์จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ